สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฉันก็จะมาเล่าแล้วก็รีวิวขนม ขนมตัวเนี้ย แข็งอย่างกับไม้หน้าสาม มีขายที่มาร์เก็ตทั่วไป ฉันซื้อมาจากบิมที่ตุรกี กินได้ไหมกินได้ แต่แข็งแข็งมาก แข็งฉิบ ผัวซื้อมาไม่มีอะไรที่จะรีวิวก็จะรีวิวให้ นั่นแหละค่ะมันแข็ง อร่อยไหมก็กินได้อยู่แล้วฉันมาเล่าเลยแล้วกันนะ <coughs> test test ก็คือมันช่วงเนี้ยก็คือฉันก็จะไม่ค่อยได้ทำคลิปเล่าอะไรต่างๆเกี่ยวกับตุรกี จะไม่แบบสอนคน จะไม่บอกคนอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกคลิปที่ฉันทำก่อนหน้านี้คือ ฉันก็ยกตัวอย่างบ้านฉัน ผัวฉัน ครอบครัวฉัน ตัวฉันเป็นหลัก แต่ก็จะมีบางคนไม่เข้าใจ ฟังไม่จบ ฟังไม่ถึง 1 นาที ฟังไม่ถึงแก่นแท้ว่าฉันระบุไปว่า เฉพาะเจาะจงเป็น private zone ก็คือเฉพาะของฉัน คนอื่นไม่แน่ใจ ฉันจะบอกอย่างนี้แทบทุกคลิป แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจบ้านนี้ แล้วก็ถามว่าแนะนำให้มาใช้ชีวิตอยู่กับผู้ไหม ฉันก็บอกอยู่หลายๆคลิปว่าแล้วแต่ แล้วแต่คุณ ห้ามใครไม่ได้ มันเป็นความรัก ความอยากลอง ความสระแอรอเรือดอเด็กอะนะ เหมือนฉันแหละ อยากรู้ อยากลอง อยากมา มันเป็นยังไง ก็นั่นน่ะนะ ก็ไอ้สิ่งของพวกเนี้ย ฉันก็ว่าฉันจะไม่ค่อยทำแล้ว เพราะว่ามัน sensitive กับใครบางคน แล้วก็จะไปแอนตี้กันภายหลัง เนื่องจาก ก็อาจจะอยู่ เขาก็อาจจะมีแฟนดี หรือผัวเขาดี หรืออาจจะผัวเขาจะดีอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่เธอค่ะ ฉันก็บอกอยู่ว่าคลิปของฉันมันก็แล้วแต่ฉันจ้ะ สทรไปแล้วก็ไปเครียดอย่างเงี้ย มันก็ไม่โอเค เพราะว่ามันต้องแยกแยะ เพราะสิ่งที่ฉันพูดไปอะ เมื่อก่อนฉันก็บอกอยู่ว่า กรณีที่เกิดขึ้นกับฉันที่ฉันพบเจอ ไม่ได้แบบ cover ทั้งตุรกีอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่บุญกรรมวาสนา บุญผลา ซาวแท็กอีสานก็มา แล้วแต่อะไรอีก แล้วแต่จะต้องเจอเหรอ แล้วแต่บุญแต่กรรม ประมาณนี้แหละ จะมาลิขิตอะไรไม่ได้ จะมาอย่างฉัน อย่างคนอื่นอย่างอะไรก็ไม่ได้ เพราะความสัมพันธ์ของคนเราอะ มันเกิดกันอยู่ที่2คน คุณรักเขา เขารักคุณ โอเค เราดีล เราสามารถอยู่ร่วมกันได้ไหม ระยะเท่าไหร่ ระยะนานไหม ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับเวลาอีก มันเป็นชีวิตคู่อะทุกคน ที่เราต้องเจอใช่ไหม แต่มันก็อยู่กันแค่2คน แฟนคุณจะดีไหม เรารับประกันได้ไหม ฉันอะจะบอกว่า ฉันรู้จักกับหนุ่มบ้านนี้หลายคนนะ แต่ฉันไม่เคยติดต่อหญิงไทยให้เลย เพราะว่าฉันเคยอยู่ที่ไทยแล้วขนาดผู้ไทยฉันติดต่อให้ทางบ้านฉันอะนะ ยกตัวอย่างเลยพี่สาวฉันนะ ด้วยเราก็ไม่รู้ลึกหนาสภาพจิตใจข้างในเขาอย่างไร เราก็รู้จักกันแบบต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ย ถึงสนิทกันฉันก็ไม่แนะนำให้ ยกเว้นว่าเขามาเจอแล้วเขาแบบชอบใจกันเองอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเขาอยากคุยเขาเห็นอะไรอย่างเงี้ย เขาดีลกันเองอะไรอย่างเงี้ย ถามว่ามีเกริ่นให้ไหม แต่ไม่ได้แนะนำ ก็ฉันก็จะบอกหลายๆคู่ว่าฉันไม่รู้นะ ฉันไม่แนะนำว่าเขาดีไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันอยู่กัน2คนไง ในอนาคตมันอาจจะทะเลาะกันหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะปัญหามันอยู่ที่เราว่าเราเป็นคนแนะนำ เพราะเราเป็นคน present มันมา ไม่รู้แหละใครโทษใครอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละเป็นความสัมพันธ์แบบ แนะนำคน ฉันกับผู้ก็ไม่มีใครแนะนำมา ก็เจอกันเอง อยากเจอก็เจอ ไม่อยากเจอก็ไม่ต้องเจอ มันก็นั่นแหละค่ะ ก็วนกลับมาอยู่ที่เวรกรรมบุญวาสนาบุญผลาพรหมลิขิตอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละที่ทำให้เราเจอกัน ก็อยากจะบอกว่า ช่วงนี้ก็อาจจะไม่เจอฉันเล่าเรื่องหนุ่มบ้านนี้หน่อยนะ ฉันอาจจะทำคลิปของฉันเล็กๆน้อยๆเรื่องการรีวิวอาหารดีกว่าที่สิ่งที่ฉันชอบ วัฒนธรรมฉันก็คงจะที่นี่ฉันก็คงจะงดสักพักหนึ่ง อาจจะงดไปเลยก็ได้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่sensitive ที่ออกไปบางคนเขาก็ชอบบางคนเขาก็ไม่ชอบ บางคนเขามีผู้อยู่นี่ผู้เขาดีผัวเขาดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมา vs กับผัวฉันอย่างเงี้ย มันก็เลยบ่ได้เด้อผัวใครผัวมัน สันดานไม่ได้เหมือนกันในผัวนั่นน่ะถ้าสันดานเหมือนกันนั่นผัวฝาแฝดก็ยังไม่เหมือนกันนะ นั่นแหละค่ะ กินแล้วกันนะ บอกว่ามันแข็งจบนะ sensitive นะเรื่องพวกเนี้ยหัดฟังคลิปกูเกิน50วิหน่อยนะ กูก็บอกอยู่หลายคลิปแล้วสิ่งที่กูเจอ เหมารวมไปทั่วดราม่ากูเครียดอ่ะ ให้กูรีวิวผัวมึงก่อนนะค่อยมาด่ากู เอาจริงๆแล้วมันก็อร่อยนะทุกคน ชงโอวัลตินมากินอ่ะจิ้มจุ่มเข้าไปเลิศชั้นเดียวอิ่มจบอ่ะความกรอบนี่คือกรอบมาก กรอบระดับกรอบมากๆพูดผิดน่าจะซื้อที่ A101 เลยอายุบิน ไม่น่าจะใช่บินจำไม่ได้ผัวเป็นคนซื้อวันนั้นก็ไปซื้อด้วยกัน ไปทุก market ไปจนจำไม่ได้ว่าซื้อที่ไหนสำหรับคลิปนี้นะขอจบเพียงเท่านี้นะจ๊ะเดี๋ยวต่อคลิปหน้าก็จะมาแบบรีวิวการกินแบบฉ่ำๆของที่ฉันจะหาได้จากที่นี่ ของที่หายากและหากินได้ในที่นี่ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย